นี่ครับข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ ภูเขานี่ครับโซเฟอร์ใจดีใจดีมากครับ
มาจ้างเฮ็ดบัตรอยู่หน้าร้านบอกเดี๋ยวขึ้นมาส่งรถ
เป็นภูเขานะครับนี่ครับ
ขี่รถลงมาบ่
โอ้มีดอกไม้สวยด้วยครับ
เอาตะเดียวนี่ล่ะ
ต้นดอกอะไรไม่รู้ นี่ครับข้างหลังนี่เป็น ด่านช่องเม็กนะครับ นี่ครับด่านช่องเม็กนะครับ จะไปด้านหน้านี่จะ ไป ปากเซ ปากเซนะครับไปด้านหน้านะครับ
ลงมาเที่ยวต่อบัส
โอ้
รถกระบะก็เป็นรถกระบะป้ายไทยต่อพาสปอร์ต้
โอ้โอ โอ้
เดือนละ
บอกครับ ขั้นตอนจังไดครับเวลาเราไปอยู่บ้านคนจังซี่มีขั้นตอนหยังอยู่บ่ที่จังได
กะเฮาก็ไปอยู่กะคือว่าเฮา อยากสร้างครอบครัวเฮาก็เข้าไปหาพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นนั่นแหละให้เมียเฮาก็ไปเสนอบ้านเมืองว่าอยากสร้างครอบครัวจังซั่น
อ๋อ อันนี้ที่ผมเว้ามานี่คนลาวได้เว้าเองครับ ว่าไปอยู่บ่ได้
ได้
เพิ่นว่าไปอยู่บ้านเขาบ่ได้ดอก ขนาดไอ้ แฟนกันนี่แหละครับเพิ่นว่าไปอยู่แล้วอยู่ได้ 3-4 มื้อเอง
คันมาบ่ถือกฎหมายเขาก็คือว่าแน่เนาะ
ก็เฮ็ดพาสปอร์ตไปนี่แหละครับ
ได้
ว่ากองร้อนมาฮอดบ้านแล้วมาแบบเอาผัวไปนะผัวเป็นคนไทย
ยาก
เอาไปติดคุก มันก็เลยแบบว่าคนไทยก็ย้านนะครับวันนี้ก็บ่กล้า ว่า กองร้อน วันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยก็สิย้านกองร้อนนะครับ
คันเขามาผิดกฎหมายอย่างนั้นเขาอันนี้ดี
เขาก็ว่าเขามาถือมาแบบธรรมดานี่แหละครับ
เขากักตัว คันมีพาสปอร์ตมาหยังคักแน่เป็นหยัง
โอ้บอกครับ มาค้าขายก็ได้บ่
โอ้ย พวกเขาลงมา ทำธุรกิจอยู่พี่เขามีแต่เอาเมียลาวเบิด
โอ
แล้วก็กิจ้การเขาก็ขึ้นชื่อเป็นชื่อเมีย
โอ
เพราะว่าคนไท้ยเขาบ่ให้ขึ้นชื่อเป็นกิจการเด้
โอ้
เป็นบริษัทเป็นหยังน่ะ
โอ้ได้ ความรู้ได้ความรู้ครับ เนี่ยครับฟังจาก ปาก คนที่อยู่ท้องถิ่นนะครับว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือ
เป็นข่าวลือ
เออที่ว่าคนไทยมาเอาเมียคนลาวไม่ได้ นี่ครับฟังจากปากคนลาวเลยครับโซเฟอร์นี่คน เอาได้นะครับเอาได้ครับใครสนใจก็มาเลยครับ ถ้ามีแฟนคนลาวก็จีบได้ครับ อย่ากลัวครับ คำว่ากองหลอนอธิบายนะครับกองหลอนคือหยัง
กองหลอนก็คือผู้รักษาความสงบอยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่ชุมชน
อ๋อ แสดงว่ามีทุกบ้านแม่นบ่ครับ
มีทุกบ้าน
อ๋อ คือเป็นผู้แบบ ปกครองหมู่บ้านจังซี่แม่นบ่ครับ จับไผก็ได้จังซี่แม่นบ่ถ้าทำผิด
ก็ถ้ามีเหตุผลเขา จับไผก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ต้องเป็นหน้าที่ของเขา
โอ้ นี่นะครับขยายนะครับคำว่ากองหลอนคืออะไร
ถ้าเขาเฮ็ดผิดก็ กองหลอนเขามีหน้าที่คือจับเรา
อ๋อ
มอบให้ทางการมอบให้ทางหลวง
อ๋อ แล้วผมได้ยินมาสินะครับแบบว่า คือผู้หญิง ลาวอันนี้บ่ได้ว่านะครับแต่ว่าเขาว่ามานะครับผู้หญิงลาวบัดนี้ก็ไปหลอกผู้ชายไทยมานอนบ้าน เจ้าของ แล้วก็ไป ให้กองหลอนนี่มันจับ
อันนั้นเขาห่วมหัวกันแหละเขาบ่เป็นใจ
เออ มีแม่นบ่ครับนี่
เมีย
บ่แม่นว่าอีหลีมันมีจริงแม่นบ่
เขาบ่เป็นใจแล้วตัวนั้น
เออ
เขาหวังหลอกจะเอาเงินเรา
มาจับมันก็จับแบบว่าสมมุติว่าจับเอา50,000จังซี่ ก็กองหลอนกับผู้หญิงกับครอบครัวผู้หญิงก็แบ่งกันคนละ 25,000จังซี่
แม่นกะ แม่น
มีแม่นบ่ครับนี่โอ้ครับอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็
มี
แล้วแต่ใครจะ คือทุกชาติ ทุกที่มันก็มีคนดีและไม่ดี มันไม่ใช่ว่า มันมีทั้งว่าไทยมันทั้งลาวทั้ง ที่ไหนล่ะครับมันก็ต้องมี
ซั่นคนลาวก็สิไปเอาเมียอยู่ไทยได้บ่คนลาวก็ไปเอาเมียอยู่ไทยเยอะแยะมากมายคือกัน
แม่นแม่นครับเออ
คนไทยมาเอาเมียอยู่ลาวก็
เออ
มากมาย
เออเอานะครับไขข้อข้องใจนะครับระหว่าง เรื่องกองหลอนแล้วก็เรื่องผู้หญิงหลอกผู้ชายอะไรอย่างนี้มีจริงครับมีจริง
มีจริงตัวนั้น
เออมีจริง ก็อาจจะเป็นวิธีหาเงินของเขาเนาะก็แล้วแต่ครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว เป็นความสามารถเฉพาะตัว
ถ้าไม่เชื่อใจกันเลย
เออ
ไม่ต้อง
เออ
เดี๋ยวโดน
เออ มีเป็นบางที่บางอะไรเนาะ เออนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าผู้หญิงก็หลอกเพิ่นมานอนอยู่บ้านนั่นว่าพอมานอน กลางคืนมาประมาณ 4-5 ทุ่มจังซี่ล่ะ มีคนมาจับไปบัดนี้ ฮู้ภายหลังว่าผู้หญิงร่วมกันกับเนี่ยกองหลอนนี่ล่ะ ก็มาแบ่งเงินกันเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็ว่าโอ้มันคือสิปานนั้นอยู่บ่ผมว่า โอ้เป็นเรื่องจริงเนาะ
เรื่องจริง
โอ
ก็มีแม่นความจริงตัวนี้ก็มี
้ โอ้ครับผมครับผมโอ้ได้ความรู้กันนะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับ เรื่องว่ามาลาวแล้วนอนได้ไหมนอนบ้าน
ถ้าเขามาถูกต้องก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เจ้าสิหลอกเขาแนวนั้นก็หลอกบ่ได้ถ้าว่าเขามาถูกต้อง
เอาง่ายๆว่าเออ เออ เออ เอาง่ายๆว่า มีจริงทุกอย่างมันก็มีทั้งดีและไม่ดีครับ
เหมือนกันนั่นแหละไทยลาวคือกัน
ไทยลาวแมนไทยก็หลอกลาวลาวก็หลอกไทยก็มีครับ
ไทยหลอกลาวลาวหลอกไทยคือกันนะ
แมน ไทยหลอกไทยลาวหลอกลาวก็มีคือกัน
อ่า
ครับผมคลิปนี้ก็
ผมว่าแต่ไทยและลาวยั่วไปนอนนำแล้วก็ไม่เอาเงินกันยังสิอึดบ่
นั่นแหละครับนี่แหละครับแมนครับ
ลาว ลาว ยั่วลาวไปนอนนำเลยก็ไม่เอาเงินกัน
เออ
บ่ได้อึด
เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเรามาต่างบ้านต่างเมือง ส่วนมากผู้ชายก็จะใจแตกครับถ้าผู้หญิงแบบ เป็นเรื่องธรรมชาติครับมนุษย์ กิเลสตัณหามีทุกคน ตอนนี้ก็จะข้าม แม่น้ำโขงนะครับนี่นะครับแม่น้ำโขงจะเข้า นครปากเซนะครับ นี่ครับแม่น้ำโขงนะครับ นะครับ ข้ามแม่น้ำโขงนะครับ สวยงามทีเดียว น้ำน่ากลัวมากครับ โอ้มาถึงแล้วครับนครปากเซ ปากเซ ลาวใต้ เมืองยิ่งใหญ่ อลังการ มาถึงแล้วครับ มีทางด่วนด้วยนะครับ ต้องเสียค่าทางด่วนด้วยครับ อ๋อแล้วกรุงเทพปากเซก็มีนะครับ ขากลับกรุงเทพปากเซดีกว่า
ออก4 โมงเย็น
4 โมงเย็นมาครับอ๋อ เที่ยวรอบเช้ามีป่ะครับ รอบเช้า
บ่มี